สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องเจมี่เอค่ะท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะปูตัวนี้นะคะจะมาให้โชคให้ลาภในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ วันนี้แอดก็เจอปูตัวนี้ที่ตลาดค่ะดูหน้าตา นี่นะคะ วันนี้ปูจะมาให้โชคให้ลาภค่ะท่านผู้ชมทางบ้านแอดจะลองให้ปูตัวนี้จับตัวเลขให้นะคะในงวดวันที่1 ธันวาคม 2563 นะคะเรามาดูกันนะคะว่าปูตัวนี้จะมีความสามารถจะให้โชคให้ลาภหรือเปล่านะคะอย่าหาว่าแอดเป็นบ้านะคะท่านผู้ชม <laughs> นี่ก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการ entertain นะคะท่านผู้ชมเนาะบางทีเลขเข้าก็ถือว่าดีถ้าเลขไม่เข้าก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมทางบ้านเราก็ไม่รู้เนาะว่าตัวเลขมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะคะเรามาดูกันนะคะนี่นะคะก็มีกระดาษในมือของแอดนะคะแอดเขียน1ถึง10นะคะท่านผู้ชมทางบ้านไม่ใช่1ถึง10 1ถึง0นะคะนี่นะคะแอดก็จะเอาลงให้ปูตัวนี้ลองจับดูนะคะว่ามันจะจับไหมคะนะคะอุ๊บนะคะ นี่นะคะเห็นไหมเห็นไหม มันดิ้นอยู่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะ ดูนะคะว่ามันจะจับไหมนะคะ ดูนะคะว่ามันจะจับได้เลขไหนนะคะ นี่นะคะ ก็ดูนะคะท่านผู้ชม ว่ามัน นี่นะคะ ลองดูอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน ลองดูนะคะว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะ เห็นไหมมันก็เล่นอยู่กับแอดอยู่นะคะมันก็เล่นอยู่ เดี๋ยวมัน จับไหมจับไหม จับไหมเจ้าปูน้อย นะคะ มันจะจับให้ไหม ให้โชคให้ลาภหรือเปล่าน้องงวดนี้เนาะ ให้โชคให้ลาภหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะแอดจะเอามันลงไปแบบนี้ บางทีมันจับเนาะปุ๊บหงายท้องแล้ว <laughs> มันหงายท้องแล้วท่านผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ย ทำไมมันคีบยากจังอู้มันคีบให้แล้วตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชมทางบ้านสิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวแอดจะไขดูนะคะว่ามันเป็นเลขอะไรนะคะมันให้แล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาขึ้นมาก่อน ให้มาแล้ว เห็นไหมคะเห็นไหมเดี๋ยวนะดูก่อนนะ ดูก่อน เลข6ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านออกมาแล้วนะคะ6 6นะคะ งวดนี้ได้มาแล้ว6เจ้าปูน้อยให้โชคมาแล้วนะคะ6นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดจะม้วนมันคืนนะคะเดี๋ยวนะ นี่นะคะแอดก็ม้วนมันคืนแล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาลงไปอีกนะคะ นี่ เดี๋ยวให้เจ้าปูน้อยจับอีกนะ3ตัวนะลูกนะ 3ตัวนะลูกนะ3ตัวนะ อ่ะเดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ ให้คนเข้ากันก่อนว่าเจ้าปูน้อยจะจับหรือเปล่า จับออกมาเร็วลูก จับออกมาเร็วจะให้โชคตัวไหน จับออกมาเร็วๆจะให้โชคตัวไหนเดี๋ยว ให้โชคหรือเปล่าอู้จับออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นไหมแอดบอกแล้วว่ามันจะจับให้เห็นไหมเห็นไหมแอดไม่ได้เป็นบ้านะ <laughs> ใครจะว่าแอดเป็นบ้าก็บ้านะแอดก็บ้าหวยนี่แหละท่านผู้ชมทางบ้านเนาะนี่นะคะ ออกมาแล้ว อู้ ตัวนี้เป็น9ค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน9นะคะ969นะคะท่านผู้ชม69ออกมาแล้วนะคะใบที่2นะคะที่เจ้าปูน้อยนี้จับให้นะคะ69ใครจะไปรู้บางทีตรงเป๊ะ3ตัวในงวดนี้นะคะ นี่นะคะ69แล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาลงไปอีกนะคะ นี่นะคะแอดก็เอาลงไปอีกนะอ่ะเจ้าปูน้อยขอโชคขอลาภนะงวดนี้นะ3ตัวตรงนะลูกนะ นี่อ่ะจับให้แม่อีกตัวหนึ่งลูกจับให้แม่อีกตัวหนึ่ง เอาเลขไหนลูก เลขไหนเลขไหนจับให้แม่อีกตัวหนึ่งลูก นี่ จับให้แม่อีกตัวหนึ่งนะ เลขไหนก็จับ จับให้แม่อีกตัวหนึ่งลูกจับตัวไหนก็จับนะลูก จับโชคลาภให้แม่หน่อยเร็วขอ3ตัวตรงรัฐบาลไทยนะจ๊ะ นะคะท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ก็ทำขึ้นมาสนุกสนุกนะคะท่านผู้ชมเลขเข้าก็ดีถ้าเลขไม่เข้าก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะจับลูก จับตัวไหน เดี๋ยวนะคะ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวต้องรอ ต้องชวนให้มันจับด้วยนะคะ จับไหมจับไหม เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน งวดนี้อยากจะจับยาก สงสัยมันจะเหนื่อยแล้วเนาะ จับให้หน่อยเร็ว จับให้หน่อยอู้ ได้มากี่ตัวเดี๋ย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 วจับไหม จับไหมจับไหม เมื่อกี้นี้เข้าไปแล้วนะเมื่อกี้นี้น่ะ ปุ๊บปุ๊บ จับไหมจับไหมจับไหม ลองดูนะคะว่าจะจับให้ไหม ก็ใช้เวลาสักนิดนึง ดูว่าจะปูน้อยจะจับให้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยวนะ ต้อง จับตัวไหน เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวต้องรอ ต้องชวนให้มันจับด้วยนะคะ จับไหมจับไหม เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน งวดนี้อยากจะจับยาก สงสัยมันจะเหนื่อยแล้วเนาะ จับให้หน่อยเร็ว จับให้หน่อยอู้ ได้มากี่ตัวเดี๋ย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 วจับไหม จับไหมจับไหม เมื่อกี้นี้เข้าไปแล้วนะเมื่อกี้นี้น่ะ ปุ๊บปุ๊บ จับไหมจับไหมจับไหม ลองดูนะคะว่าจะจับให้ไหม ก็ใช้เวลาสักนิดนึง ดูว่าจะปูน้อยจะจับให้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยวนะ นี่นะคะก็มาดูกันนะคะ ว่าจะปูน้อยนี้จะจับให้ไหมคะ จับเร็วลูก จับเร็วๆได้ตัวไหน ได้ตัวไหนได้ตัวไหนอุ๊บ ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมทางบ้านเอ๊ะคิดว่าได้มาแล้วหนึ่งตัวโอ้ยหลุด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  หลุดไปแล้วค่ะ หลุดไปแล้ว เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ว่าเจ้าจะจับได้ไหมอะ จับหน่อยจับตัวไหนก็ได้ นะคะ สงสัยมันจะหมดแรงหรือเปล่าเนี่ย จะบอกนะว่าตายแล้ว <laughs> จะบอกนะว่ามันตายแล้ว จะบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าหมด อ่ะ จับได้ไหมลูกจับให้แม่หน่อยเร็ว จับให้แม่หน่อยเร็ว เมื่อกี้นี้ยังห้าวๆอยู่เลย จับตัวไหนจับตัวไหนจับตัวไหนเออจับเร็ว จับตัวไหนได้ นั่นนั่นโอ้ยมันขึ้นมาหลายตัวจัง จับได้ไหม จับได้ไหม จับได้หรือเปล่า มันสงสัยมันนอนแล้วบอกท่านผู้ชมทางบ้าน ทำไมไม่เห็นจับเลย อู้อู้อู้จับมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคาบแล้วคาบแล้ว ได้2ใบเลยนะคะ ได้ถึง2ใบนะ เดี๋ยวแอดเอาใบหนึ่งนะคะ เอาแค่3ตัวเนาะ เอาแค่3ตัวนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน แอดเลือกเอา อุ้ยมันไม่ปล่อยเลย อึ๊บ นี่มันปล่อยแล้วค่ะ นี่นะคะ699ค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน จะเป็นไปได้ยังไง699 699ค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน หรือว่าจะตอง9เลยนะคะ นี่นะคะ699ที่ปู่น้อยให้มานะคะท่านผู้ชม699ก็เอาไว้เป็นแนวทางดูนะคะ ปูก็ให้มาเรียบร้อยแล้วเป็น699นะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูนะ8 6ไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้ตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็ได้เป็น6นะคะ และตัวที่2ก็เป็น9ตัวที่3ก็ออกมา9อีกนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ699ให้มาเรียบร้อยแล้ว ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมทางบ้านเจ้าปู่น้อยก็ให้มาแล้วนะคะ งวดนี้เห็นไหมเหนื่อยแล้วนอนแล้วเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านเหนื่อยแล้ว นี่นะคะ ก็ใช้เวลาอยู่นะคะ ที่จะปู่น้อยให้มานะคะ นี่นะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าใครชอบไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าใครจะว่าแอดเป็นบ้าแอดก็บ้าหวยนะคะ นี่นะคะ ก็ดูเพื่อความสนุกนะคะท่านผู้ชมทางบ้านเนาะดูเพื่อความสนุกใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบเลขก็ลองเอาไปเป็นแนวทาง ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม เนาะแอดก็ตั้งใจทำเนาะ นี่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ปู่น้อยก็ให้มาแล้วงวดนี้เป็น699ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและเฮงๆรวยๆนะคะ ในงวดนี้ขอบ